ฮาเคนเวิร์เครเมอร์เป็นสมาชิกของ Chaos Lord ที่มีชื่อเสียงของ Black Legion เขานั้นยังเป็นที่รู้จักกันในนาม Herald of Apocalypse ของ Abaddon และรวมไปถึงอีกฉายาหนึ่งที่เรียกว่า Proclamator ซึ่งฮาเคนนั้นอยู่ในฐานะแนวหน้าของ Black Legion เขานั้นจะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่กำลังจะถูกโจมตีพร้อมกับกองทัพ Chaos Raptor ของเขา โดยเขานั้นจะใช้กลยุทธ์วิธีการข่มขู่มากมาย ทั้งหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกลาหลและความสิ้นหวัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแนวหน้าของกองทัพ Black Legion ที่กำลังจะมาถึง และในขณะที่ทำการปฏิบัติการเหล่านี้นั้นฮาเคนมักจะใช้หอก Hell Spear ในมือของเขาปักใส่พื้นของดาวเคราะห์เพื่อเป็นการประกาศว่าหายนะนั้นกำลังจะมาถึงแล้วฮาเคนนั้นยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักวิชาการแห่งไสยศาสตร์เขานั้นรับการศึกษาจากกิมมัวนอสโทมอร์ของทางคอนลาดเคิร์ดและรวมไปถึงทางโคสเตสกอร์ของอังกอนและรวมไปถึง Book of Magnus ทางฮาเคนนั้นก็ได้ทำการศึกษาเช่นเดียวกัน ซึ่งเขานั้นก็สามารถปล่อยพลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวออกมาได้ราวกับว่ามันนั้นเป็นการส่งสัญญาณข้อความราวกับพวก Night Lord จากที่ได้ทำการศึกษาข้อมูลเหล่านี้นั้นทำให้ฮาเคนนั้นได้เรียนรู้มากมายทางการปรับปรุงกลยุทธ์ทางพลังจิตของเขา เขานั้นจะต่อสู้ร่วมกันกับทางกลุ่ม Chaos Raptor ของเขาพร้อมกับทาง Heldrake และหน่วยโจมตีอื่นๆที่มาจากท้องฟ้า โดยเขานั้นจะทำการโจมตีที่หน่วยเสบียงศัตรูศูนย์บัญชาการและรวมไปถึงเป้าหมายสำคัญต่างๆ เขานั้นจะทำการโจมตีช่องทางการสื่อสาร และไม่พอแค่นั้นหลังจากที่เขาได้ทำการโจมตีช่องทางการสื่อสารแล้ว เขานั้นก็จะทำการเผยแพร่คำพูดอันน่าสะพรึงกลัวของเขาเขย่าขวัญกำลังใจของเหล่าสู้ทหารและประชาชน โดยฮาเคนนั้นได้เรียนรู้จากกองทัพผู้ทรยศกลุ่มอื่นๆอย่างทาง Night Lord ที่จะผสมผสานการต่อสู้ทางจิตวิทยาและรวมไปถึงการต่อสู้ทั่วไปถือว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากในการรับมือกับโลกของจักรวรรดิส่วนใหญ่ และด้วยการโจมตีอย่างต่อเนื่องของ Chaos นี่เอง เสียงของฮาเคนนั้นก็เต็มไปด้วยความตายและความเกลียดชังส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงทำให้ผู้คนนั้นตื่นตระหนกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และความสามัคคีของทุกคนนั้นค่อยๆสลายหายไป หลังจากนั้นเองครับผมฮาเคนนั้นก็เริ่มทำการประกาศวันสิ้นโลก Herald of Apocalypse ซึ่งก็ได้มีเหล่ากองทัพทหารจักรวรรดิจำนวนมากยอมจำนน หรือบ้านั้นก็เป็นบ้าและฆ่าตัวตายฮาเคนนั้นสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีความหวัง และสามารถอุทิศโลกนี้ให้แก่ทาง Chaos War Master Abaddon และในตอนนี้ฮาเคนนั้นได้มาถึงทางวิจิลัสแล้วเขานั้นจะทำการปักหอก Hell Spear ของเขา ลงณใจกลางดาวดวงนี้ท่ามกลางความโกลาหลและความหวาดกลัวทำลายขวัญกำลังใจของเหล่าทหารและพลเรือน โดยตอนนี้นั้นกองทัพจักรวรรดินั้นได้สูญเสียความแข็งแกร่งอย่างหนักเนื่องจากการโจมตีของเหล่าออร์คและรวมไปถึงภัยคุกคามจากทางเอลดาและ Genestealer ฮาเคนนั้นทำการแทรกซึมไปยังหอคอยในไฮสปอร์ไฮเปอเรีย โดยตอนนี้นั้นโลกแห่งอุตสาหกรรมแห่งนี้นั้นท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยเมฆหนาถึงที่เต็มไปด้วยมลพิษเนื่องจากว่าเหล่า Genestealer นั้นไม่มีอำนาจการยิงทางอากาศ ดังนั้นคู่ต่อสู้หลักของกองทัพมนุษย์ในฟากฟ้านั้นก็คือยานของเหล่าออร์คที่มันนั้นมุ่งเน้นไปที่การทิ้งระเบิดภาคพื้นดิน โดยฮาเคนนั้นจะใช้ประโยชน์จากจุดบอด ยามที่กองทัพจักรวรรดิส่วนมากนั้นได้ยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้กับกองทัพอื่นๆนั้นเขาจะทำการปีนขึ้นไปยังหอคอยยอดแหลมสูงที่สุดของทางไฮฟอลทันใดนั้นเองก็ได้มีรายงานแปลกๆนั้นมาจากยอดหอคอย บางคนนั้นก็ได้บอกว่าพวกเขานั้นเห็นเงาลึกลับที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับทหาร กระโดดจากหอคอยหนึ่งไปอีกหอคอยหนึ่ง และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขานั้นยังเห็นมังกรน่ากลัวอะไรบางอย่าง วนเวียนอยู่ใต้ก้อนเมฆและไม่พอแค่นั้นยังได้มีผู้คนนั้นได้สูญหายไป และในภายหลังก็ได้พบว่าเหล่าผู้คนเหล่านั้นก็ได้ถูกเสียบไว้บนหอคอย โดยอยากจะให้กองทัพแอสตามิลิทารัมนั้นไปทำการตรวจสอบดูหน่อย หลังจากนั้นเองครับผมดูเหมือนกับว่านั่นจะเป็นการสื่อสารครั้งสุดท้าย อันเนื่องมาจากว่าหลังจากนี้นั้นการสื่อสารทั้งหมดของดาวเคราะห์นี้ก็จะถูกตัดขาด และในตอนนี้นั้นเสียงร้องแห่งความตายของทางฮาเคนนั้นก็ได้ออกมาจากหอคอย โดยทางฮาเคน The World Claimer นี้นั้นเขาได้ทำการส่งเสียงประกาศนั้นไปทั่วโลก โดยทางเสียงประกาศนี้เขานั้นก็ได้ทำการบอกกล่าวไปว่าเขานั้นมีชื่อว่าฮาเคน The World Claimer เขานั้นได้ประกาศไว้เลยว่าหลังจากนี้อีก แปดสิบ วัน เขานั้นจะทำการมอบดาวดวงนี้ให้แก่ทาง Chaos War Master Abaddon และกองทัพ Black Legion นั้นจะมาถึงในเร็วๆนี้ และเมื่อสมาชิกวุฒิสภาของวิจิลัสนะครับผมได้ยินเสียงตามสายทางฮาเคนนี้ทางมาเลอุสคาวก้านั้นก็กำลังหารือกับทางเหล่าพันธมิตรของเขาเกี่ยวกับศัตรูตัวใหม่อย่างทางฮาเคนแต่ในขณะที่เขากำลังหารือนี่ครับผมก็ได้ปรากฏว่าได้มีเสียงดังก้องนั้นมาจากเหนือศีรษะทางเขาก้านั่นหลังคาของห้องประชุมนั้นได้พังทลายลงมา ซึ่งหลังคาของห้องประชุมนะครับผมด้านบนของมันนี้จะเป็นรูปปั้นของตระกูลอากาเมนัสนะซึ่งรูปปั้นนั้นก็ได้พังทลายลงมากลางห้อง สิ่งที่ตามมาพร้อมกับมันนั่นก็คือเครื่องจักรอสูรมังกรเฮลดาร์กนั้นพุ่งลงมายังห้องประชุมทำการพ่นไฟใส่กองทัพผู้จงรักภักดี ซึ่งผู้จงรักภักดีจำนวนมากนะผมได้ทำการร้องขอความช่วยเหลือเหล่า space marine และเหล่าคนรับใช้โดยรอบนั้นได้เสียชีวิตจากการโจมตีกระทันหัน และนี่ก็คือการท้าทายครั้งแรกของทางฮาเคนต่อทางมาเลอุสคาวกาอัลกาและเหล่าทหารองครักษ์นะครับผมได้มีปฏิกิริยาตอบโต้ในทันทีได้ทำการขึ้นไปสกัดทางเฮลดาร์กด้วยมือของเขาเอง แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองครับผมทางเฮลดาร์กนั้นก็ได้บินหนีออกไปจากห้องประชุมนี้อย่างรวดเร็วหลบเลี่ยงการโจมตีของทางพวกคาวก้าหลังจากที่มันได้บินหนีไปแล้วนี่ครับผมคาวก้านั้นได้ทำการส่งคนออกไปในทันที ทั้งฝูงบินทันเดอร์ฮอคได้รวมไปถึงสตอร์มฮอคนั้นได้ทำการต่อสู้ไล่ตามทางเฮลดาร์กไปใต้ก้อนเมฆและในการต่อสู้ครั้งใหม่ที่นี่นะครับผมด้วยการมาถึงทางฮาเคนเวอร์เครเมอร์การต่อสู้ของวิจิลัสนั้นได้เข้าสู่ช่วงถัดไป โดยสงครามในช่วงนี้นั้นจะถูกเรียกว่าสงครามฝันร้าย War of Nightmare กองกำลังแห่งความโกลาหลจำนวนมากนั้นกำลังเข้าสู่ดาวดวงนี้มากขึ้นเรื่อยๆณขั้วโลกใต้เคล็อกแบนจู่ๆกองทัพทอสันซันนั้นก็ได้โผล่ออกมาจากเว็บเวย์ของทางเอลดาที่พวกเขานั้นได้แอบแทรกซึมเข้าไปต่อสู้กับกองทหารแอสตามิลิทารัมที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งเหล่ากองทัพแอสตามิลิทารัมนี่ครับผมพวกเขานั้นอยู่ภายใต้คำสั่งของขุนนางในท้องถิ่น พวกเขาได้ทำการต่อสู้จนตัวตายกับกองทัพทอสันซันแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีอำนาจการยิงของรถถังเลแมนลัสแต่ว่ารถถังเลแมนลัสนั้นก็ได้ถูกหลอมละลายด้วยไฟนรกอันทรงพลังของเท้าซ่อนสันและรวมไปถึงการโจมตีทางจิตวิญญาณ หลังจากที่ได้ทำการหลอมละลายนี่ครับผมเศษซากของกองทัพแอสตามิลิทารัมมันก็ได้ถูกฝังท่ามกลางน้ำแข็ง และในตอนนี้การโจมตีของกองทัพเท้าซ่อนสันต่อทางกองทัพจักรวรรดินั้นก็ทำให้แหล่งน้ำที่สำคัญทางขั้วโลกใต้นั้นได้ถูกควบคุมโดยเหล่าศัตรูอีกแห่งแล้ว ในเวลาเดียวกันโรคระบาดของเทพเนอร์เกิลเกเลอร์พ็อกซ์นั้นก็กำลังแพร่กระจาย โดยในตอนนี้นั้นทางกองทัพไอออนแฮนนั้นก็ทำการสร้างกำแพงไฟรอบๆไฮสปอนอนทาเลียเมื่อป้องกันไม่ให้ทางโรคระบาดเกเลอร์พ็อกซ์นั้นสามารถหลุดรอดออกไปได้ แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมโรคระบาดนี้นะมันเป็นโรคระบาดเหนือธรรมชาติ มันสามารถหลบเลี่ยงได้ มันได้แพร่กระจายไปทางเหนือมากขึ้น และในตอนนี้เราผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นนั้นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ทางขุนนางตระกูลอากาเมนัสในท้องถิ่นนะผมด้วยความหวาดกลัวเขานั้นจึงสั่งให้เหล่าทหารของเขานั้นไปทำการปล้นสะดมอาหารและน้ำมาจากเหล่าชาวบ้าน และรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ และพวกเขานั้นก็ทำการซ่อนตัวอยู่ในป้อมปราการอันหนาแน่น โดยที่พวกเขานั้นจะไม่สนใจความเป็นความตายของคนภายนอกเลย โดยสิ่งที่เหล่าขุนนางปล้นไปนี่ครับผมมันก็มีเพียงพอที่จะบริโภคไปกว่า หนึ่งพัน ปี ซึ่งเหล่าผู้คนและผลที่ได้ถูกคุณนางปล้นของไปนี้นั้น พวกเขานั้นก็ได้สิ้นหวังเนื่องจากขาดอาหารและน้ำและในตอนนี้ครับผมกองกำลังจำนวนมากในวิจิลัสนั้นก็ได้ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ทำการโจมตีอย่างรวดเร็วใส่ทางมอกวอลกองทัพออร์คนั้นทำการโจมตีด้านนอกมอกวอลกองกำลังแห่งความโกลาหลนั้นก็ได้พุ่งลงมาจากฟากฟ้า และรวมไปถึงกองทัพ Genestealer ก็ได้ผุดออกมาจากผืนดิน และเนื่องจากว่าตอนนี้นั้นเครือข่ายการสื่อสารนั้นไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากอิทธิพลของทางฮาเคนมันได้ถูกรบกวนและบิดเบือนถ้าหากว่าทำการทดลองใช้เครื่องมือสื่อสารแล้วก็มันนั้นก็จะเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแห่งความโกลาหลและการดูหมิ่นต่างๆ ซึ่งเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้นั้นก็ทำให้กองทัพแอสตามิลิทันจำนวนมากนั้นจำเป็นที่ต้องทำการหยุดใช้เครื่องมือสื่อสารและรวมไปถึงการส่งข้อความผ่านวิดีโอ ซึ่งการแทรกซึมของทางฮาเคนเองก็ทำให้เหล่าผู้คนนั้นเริ่มจะเป็นบ้าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของทหารนั้นเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วนั้นข้อความสื่อสารทางฮาเคนนี้นั้นก็ไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพจักรวรรดินั้นอ่อนแอลงเท่านั้นกลับทำให้ขวัญกำลังใจของเหล่าออร์คที่โกรธเกรี้ยวนั้นได้อ่อนลงด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสิ่งที่ทางมาเลอุสเขากล้าแข็งแกร่งมากที่สุดนั่นก็คือการวิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้ และสามารถบริหารจัดการสถานการณ์โดยรวมได้ แต่ในเวลานี้ศัตรูนั้นได้ทำการตัดการเชื่อมต่อของพวกเขาแบบเรียลไทม์ซึ่งก็ทำให้เหล่าวุฒิสภานั้นสูญเสียสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือการสื่อสารไป และในตอนนี้นับตั้งแต่การสู้รบในวิจิลัสตั้งแต่ครั้งแรกที่ออร์คนั้นได้มาเยือน วันนี้ก็ได้ผ่านไปเป็นเวลากว่าสิบปีแล้ว โลกวิจิลัสแห่งนี้นะก็กำลังใกล้จะล่มสลายเต็มทีแล้วกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั้นมันนั้นเป็นสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายให้กับดาววิจิลัส ตอนนี้กองกำลังหลักของอาบาดอนนั้นได้มาถึงที่ระบบดาวเคราะห์นี้แล้วอาบาดอนนั้นเข้าใจดีว่านัชมุนกันเลตนั้นเป็นทางเชื่อมระหว่างทางกาแล็กซี่ทางเหนือกับทางใต้เข้าด้วยกัน โดยมันนั้นจะมีจุดเชื่อมต่อกัน สอง ดวงดาวนั่นก็คือดาววิจิลัสจากอิมพีเรียลนิฮิลัสณทางเหนือ และทางดาวเคราะห์แห่งป้อมปราการแซงกาเทราที่อยู่ทางใต้ โดยดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้นั้นได้มีเหมืองแบล็กสโตนขนาดใหญ่ใต้ดาว โดยหน้าใจกลางของดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้นั้น หินแบล็กสโตนนั้นได้ก่อตัวกลายเป็นรูปแบบที่ไม่เป็นธรรมชาติมากนะเพราะว่าทิศทางของแบล็กสโตนทั้งสองแห่งนั้นมันนั้นได้อยู่ในทิศทางที่เชื่อมเข้าหาซึ่งกันและกัน ซึ่งนี่ก็จะทำให้พื้นที่ตรงกลางที่เชื่อมระหว่างทางดาวเคราะห์ทั้งสองแห่งนั้นสร้างเป็นนัชมุนกันเลตโดยความแปลกประหลาดของหินแบล็กสโตนทั้งสองดวงดาวนี้นั้นมันนั้นได้สร้างเป็นนัชมุนกันเลตที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านพลังงานจากมิติวาร์ปได้โดยตรงโดยระยะทางระหว่างสองดวงดาวนั้นมันก็มีระยะทางเทียบเท่ากับหนึ่งระบบดาวเคราะห์พอดี โดยวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์เพียงอย่างเดียวทางอัลบาดอนนั้นก็คือทำการปิดเส้นทางนัชมุนกันเลตนี้ โดยการกระทำเช่นนี้นั้นเขานั้นไม่จำเป็นที่ต้องทำลายล้างแนวป้องกันของกองทัพจักรวรรดิให้สิ้นซากตามที่เขานั้นสามารถทำลายแบ็กสโตนบางส่วนในดาวเคราะห์ให้ได้มากที่สุด มันนั้นก็จะเป็นเครื่องลดการจับคู่กันระหว่างแบ็กสโตนอีกขั้วหนึ่งในทางกลับกันเขานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงขั้วของแบ็กสโตนให้มันนั้นเปลี่ยนขั้วจากการต่อต้านพลังงานจากมิติวาร์ปกลายเป็นการดึงดูดเข้ามาหามันแทนได้ โดยในยานธงของทางอาบาดอนอย่างยานวิญญาณพยาบาทเวชฟูสปิริตนั้นมันนั้นเต็มไปด้วยสิ่งของมากมายที่ทำโดยเหล่าผู้นอกรีตและมันนั้นก็จะมีสิ่งของชิ้นหนึ่งที่ได้รับพรจากเทพแห่งความมืดมันนั้นมีชื่อว่านอตติริตขาวโดยนอตติริตขาวนั้นมันสามารถฉีกความเป็นจริงออกจากกันได้อย่างง่ายดายโดยกองทัพวอลมาสเตอร์นั้นจำเป็นที่ต้องทำการทำลายหินแบ็กสโตนในดาววิจิลัสให้ได้มากเพียงพอและในเวลาเดียวกันเขานั้นก็จะนำนอตติลิตขาวนี้ไว้บนใจกลางดาววิจิลัสซึ่งหลังจากวางเสร็จแล้วนั้นมันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทางวิจิลัสไปโดยปริยายมันน่าจะทำการเปลี่ยนขั้วของแบ็กสโตนให้ดาววิจิลัสนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานในความโกลาหลอันรุนแรง ปิดเส้นทางนัชมุนกันเลตโดยการกระทำในครั้งนี้นะเขาได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพ Word Bearer ดำเนินการในการจัดเตรียมนอติลิคราวนี้ โดยตอนนี้นั้นทางฮาเคนเวอร์เคลเมอร์นั้นได้มุ่งหน้าไปที่วิจิลัตก่อนทางอาบาดอนแล้ว โดยตอนนี้ทางอาบาดอนนั้นได้รับรายงานว่าสถานการณ์ Blackstone ในท้องถิ่นนั้นได้รับการตรวจสอบอย่างชัดเจนแล้วว่าเหล่านักบวชเทคโนโลยีหน่วยสไตเก้แปดนั้น พวกเขานั้นได้มาที่นี่เพื่อศึกษาความลับของหิน Blackstone มาหลายร้อยปีแล้ว โดยที่มี Blackstone จำนวนมากนั้นได้ถูกขุดขึ้นมา และได้ถูกเก็บไว้บนพื้นผิว โดยที่สถานการณ์นี้ถือว่าเอื้อต่ออาบาดอนไปอย่างมากกองกำลังของอาบาดอนนั้นเพียงแค่ทำการโจมตีโดยตรงใส่ทาง Blackstone ที่ได้ถูกขุดขึ้นมาโดยเหล่าแมคคานิคัสเท่านั้น โดยตอนนี้ผู้บัญชาการสูงสุดของวิจิลัสอย่างทางมาเลอุสคาก้านั้น เขานั้นได้รับข่าวเกี่ยวกับการมาเยือนของกองยานเคออสขนาดใหญ่ เขานั้นจะได้ทำการตัดสินใจล่วงหน้า โดยในตอนนี้นั้นสนามรบภาคพื้นดินนั้นกำลังต่อสู้กับเอเลี่ยนนานาชนิด และรวมไปถึงความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากทางฮาเคนเวอร์เครเมอร์คาวก้านั้นจึงมอบหน้าที่ในการป้องกันดาวเคราะห์นี้ให้แก่ทาง Chapter Master แห่งคริมสันฟิชเป็นการชั่วคราวอย่างทางเปโดคันทอร์ส่วนทางมาริอุสคาวก้านั้นเขาจะเป็นผู้นำกองยานผสมเข้าไปสกัดกั้นกองทัพแบล็กลีเจียนใกล้กับดาวเคราะห์เนเมนกัส โดยเขานั้นทำการวางแผนในการใช้รูปแบบการโจมตีแบบหลายชั้น ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่กองยานจักรวรรดินั้นสามารถทำได้ด้วยดี ในการเอาชนะกองทัพเคออสที่ได้มาบุกรุกอยู่บ่อยครั้ง และภายใต้การบัญชาการของคาวก้านี่เอง กองยานจักรวรรดินั้นได้เปิดแนวป้องกันที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ โดยทางคาวก้าหวังว่าจะใช้การโจมตีระลอกแรกนี้ทำลายกองยานของทางเคออสและบังคับให้พวกมันนั้นได้แตกกระจายออกไป และพ่ายแพ้ไปทีละลำ แต่กองยานแห่งความโกลาหลที่นำโดย ยานวิญญาณพยาบาทของอาบาดอนนั้น มันนั้นไม่มีท่าทีถอยเลย ไม่มีการหลีกเลี่ยง กองทัพของ War Master อาบาดอนนั้นมุ่งหน้าเข้าไปสู่กับดักของทางคาวก้าคาวก้านั้นทำการใช้อาวุธนานาชนิดทำการยิงใส่กองทัพอาบาดอนตอร์ปิโดหลากหลายร้อยลูกนั้นทำการจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วแม้ว่าตอนนี้นั้นกองยานของอาบาดอนนั้นจะได้ประสบความสูญเสียหายอย่างมากก็ตาม แต่พวกมันนั้นก็ไม่มีท่าทีที่จะหยุด ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้คาวก้านั้นรู้สึกสับสนไปอย่างมาก กองยานเคออสเหล่านี้มันมีแผนอะไรอย่างนั้นเหรอ และหลังจากนั้นเองความจริงนั้นก็ได้ถูกเปิดเผย ทันทีที่กองยานศัตรูนั้นเข้าใกล้กองยานของทางคาวก้า ก็ปรากฏว่าหน้าสะพานเรือของกองทัพจักรวรรดินั้นสะพานเรือของยานรบกว่าหลายสิบลำนั้นได้มีประตูมิตินั้นเปิดขึ้นรอยแยกที่ปรากฏขึ้นนี้นั้นได้ส่งสัตว์ประหลาดจากมิติวาร์ปจำนวนมากนั้นโผล่ออกมา ซึ่งในยาน Laurel of Victory ของทางคาวก้าเองนั้นก็ได้มีสัตว์ประหลาดโผล่มาด้วยเช่นเดียวกัน โดยสัตว์ประหลาดเหล่านี้นะก็คือสัตว์ประหลาดของทางเทพสลาเนช Keeper of Secret แม้ว่าเหล่าอัลตรามารีนนั้นจะเพิ่งประสบชะตากรรมในการต่อสู้ในสงครามโรคระบาดที่อัลตรามามาก่อนหน้านี้ก็ตาม ซึ่งตอนนี้นั้นก็ทำให้อัลตรามารีนนั้นมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับปีศาจมามากมาย แต่ในทางกลับกันดูเหมือนกับว่ามาตรการที่พวกเขานั้นได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนั้นจะไม่สามารถตามทันความเร็วของปีศาจของเทพสลาเนตนี้ได้เหล่า Keeper of Secret นั้นได้กระโจนใส่ทางคาวก้าอย่างรวดเร็ว โดยคาวก้านั้นทำการยิงกระสุนปืนใหญ่ที่รัวออกมาจากหมัดทั้งสองข้างของเขา แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมปีศาจของเทพสลาเนตนั้นก็สามารถเข้าถึงตัวของทางคาวก้าจนได้ทำการแทงมีดนั้นเข้าไปในตัวของทางคาวก้า โดยที่องครักษ์สองคนของทางคาวก้าแล้วผมก็เตรียมรุดหน้าไปช่วยทางคาวก้า แต่พวกเขานั้นก็ได้ถูกเหล่าปีศาจที่อยู่ข้างเคียงนั้นสกัดออกไป จากนั้นเองครับผมปีศาจที่อยู่กับทางคาวก้านั้นจะได้ทำการยกหอกขึ้นเตรียมที่จะแทงไปที่ทางคาวก้า คาวก้านั้นพยายามจับที่ปลายหอกด้วยมือทั้งสองข้างของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนกับว่าได้มีของเหลวที่ไม่ทราบชนิดนั้นไหลออกมาจากหอกนี้ จนเขานั้นไม่สามารถจับหอกได้หอกนั้นการเสียบทะลุร่างของคาวก้าไปอีกครั้งหนึ่ง และในทางกลับกันปีศาจของสลาเนชนั้นก็ทำการโจมตี โดยการกรีดไปที่คอของทางคาวก้า ในตอนนี้นั้นเหล่าอัลตรามารีนนั้นก็กำลังต่อสู้กันอย่างเหนียวแน่น และในที่สุดนะผมสถานการณ์นั้นก็เริ่มพลิกกลับเหล่า Psyker Navigator นั้นได้มาถึงที่สะพานเรือ พวกเขาได้ทำการเปิดตาที่ สาม ออกทำการใช้พลังตาที่ สาม นี้ในการปิดรอยแยกที่เกิดขึ้นที่สะพานเรือก่อนที่ทำการใช้พลังจิตนั้นประสานการโจมตีกับทางอัลตรามารีนและสามารถจัดการกับเหล่าปีศาจไปได้ และในตอนนี้นั้นกองทัพของทางศัตรูนั้นก็สามารถจัดการกับกองทัพของอัลตรามารีนได้ในศึกแรก Chapter Master มาเนอุสคาก้านั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสตกอยู่ในการโคม่าและในเวลานี้ยานลำต่างๆที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการบุกรุกของทางปีศาจนั้น ช่องทางการสื่อสารของพวกเขานั้นก็ยังเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องแห่งความโกลาหลเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้เอง พวกเขานั้นจะได้ทำการออกคำสั่งให้ทำการล่าถอยอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้แผนการในการสกัดกั้นกองทัพแบ็กดีเจียนนั้นก็ได้ล้มเหลวแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้ก็คือหลบหนีจากการสังหารให้ได้เร็วที่สุดกลับไปที่ดาววิจิลัสและนี่ก็เป็นวิธีเดียวที่สามารถช่วยทางคาวก้าได้ ภายในหนึ่งชั่วโมงกองยานจักรวรรดิที่นำโดยยาน Laurel of Victory นั้นก็ได้ทำการล่าถอยไป พวกเขานั้นพยายามที่จะรีบไปยังจุดรวมพลณวงโคจรของวิจิลัสและในขณะเดียวกันกองยานแบ็กลีเจียนนั้นก็กำลังไล่ตามมาไม่หยุด พวกเขาได้ทำการใช้อำนาจการยิงทั้งหมดทำการโจมตีใส่ทางกองยานของทางคาวก้าซึ่งก็สามารถจมยานของจักรวรรดิได้หลายลำเลยทีเดียว และในตอนนี้นั้นเราก็จะได้พบว่าเหล่าปีศาจของเทพแห่งความโกลาหลนั้นได้เชื่อฟังคำสั่งของ War Master โดยพวกเขานั้นตั้งใจทำการโจมตีตามแผนของทางอาบาดอน ด้วยความช่วยเหลือของเหล่าพันธมิตรปีศาจนี่เองครับผม ก็ทำให้ทางอาบาดอนนั้นสามารถฝ่าแนวป้องกันของกองทัพจักรวรรดิมาได้ แม้ว่ารูปแบบการป้องกันของทางจักรวรรดินั้นจะสมบูรณ์แบบมากเพียงใด แต่ทันทีที่มีปีศาจนั้นได้ปรากฏขึ้นที่สะพานเรือ ก็ถือว่าเป็นการโจมตีโดยตรงแล้ว โดยในตอนนี้นั้นประตูสู่วิจิรัตของอาบาดอนนั้นได้เปิดกว้าง โดยโชคยังดีนะครับผมที่ตอนนี้ทางมาเนอุสคาก้านั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็น Primaris Space Marine แล้ว ซึ่งทางคาวก้านั้นก็ได้มีอวัยวะใหม่นั่นก็คือเตาแห่งบาลิซาเลียนวาลิซาเลียนเบอร์เนสที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ โดยโดยตอนนี้นั้นเหล่าแพทย์สงครามนั้นก็กำลังทำการรักษาทางคาวก้าจากอาวุธของปีศาจแห่งสลาเนชที่มันนั้นได้ทำการกรีดคอของเขา พวกเขาได้ทำการใช้ยารักษาส่งเสริมการเกิดใหม่จำนวนมากทำการผ่าตัดดัดแปลงทางชีวเคมีมากมาย และรอให้ทางคาวก้านั้นฟื้นตัว หลังจากการผ่าตัดมาเป็นเวลายาวนานนี่เองทางคาวก้านั้นก็ได้ฟื้นมาแล้ว แต่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เวลาที่คาวก้านั้นจะพูดอะไรบางอย่าง ก็ดูเหมือนกับว่าเขานั้นจะมีเสียงกลไกเล็กน้อยเวลาพูด โดยตอนนี้กองยานทางคาวก้านั้นได้ถอนตัวกลับมาที่ดาววิจิรัตได้แล้ว กองยานนั้นได้ลอยอยู่เหนือท่าจอดยานณเมืองหลวงอย่างทางเซนต์ฮาเวน โดยทางคาวก้านั้นได้รับการต้อนรับอย่างมากจากมวลชน โดยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ได้มีการทำโฆษณาเกี่ยวกับแผนการนี้ โดยที่ตอนนี้นั้นเหล่ามนุษย์นั้นก็คิดว่ากองยานที่กลับมาอย่างรวดเร็วนี้ก็แปลว่าต้องได้รับชัยชนะที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แม้ว่าเหล่าฝูงชนนั้นผมจะได้ถูกห้ามไม่ให้เงยหน้าบนท้องฟ้า แต่ทันทีที่พวกเขานั้นได้ยินเสียงเครื่องยนต์นั้นก็รู้ได้ทันทีว่านี่เป็นกองทัพของใคร แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมตอนนี้รัฐบาลจักรวรรดินั้นก็ยังไม่เปิดเผยให้แก่ทางประชาชนได้รู้ว่าสถานการณ์สงครามของทางคาวก้านั้นเป็นอย่างไร คาวก้าตอนนี้ได้หายดีแล้วเขาได้กลับไปป้องกันภาคพื้นดินในทันที ไม่ว่าอย่างไรเสียก็ตามเขาน่าจะให้ดาววิจิรัตนั้นสูญหายไปไม่ได้เป็นอันขาด โดยที่ตอนนี้ทหารและกองทัพพลเรือนของจักรวรรดินั้นจะเป็นที่ต้องทำการเตรียมพร้อมรับการมาเยือนของกองทัพแห่งความโกลาหล โดยที่สถานการณ์ต่างๆณตอนนี้นั้นทางไฮสปอร์ดิเคนซึ่งเป็นไฮสปอร์ที่ถูก Genestealer นั้นยึดครองมาเป็นเวลานานแล้วแล้วเอเลี่ยนเหล่านี้ได้ทำการยึดครองพื้นที่เกือบทั้งหมดกองทัพจักรวรรดิได้ทำการละทิ้งพื้นที่นี้ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ประกาศต่อทางสาธารณะ ส่วนทางมอกวาวแม้ว่าจะประสบพบเจอกับพฤติกรรมที่น่าละอายของขุนนางในท้องถิ่น แต่เหล่า Imperial Fist ในพื้นที่นั้นก็สามารถรักษาย่านนี้เอาไว้ได้ ต่อหน้าการเผชิญหน้ากับทางเครื่องจักรออกที่ได้มาเรื่อยๆ แต่อย่างไรเสียก็ตามพวกเขานั้นยังต้องเผชิญหน้ากับเหล่า Chaos Raptor ของทางฮาเคนซึ่งก็แทบจะไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้เลย และยังไม่พอแค่นั้น ตอนนี้เหล่านรกคนป่าคาตาชานในท้องถิ่นนั้น ก็กำลังทำการต่อสู้แบบกองโจรกับหน่วยสวาทออกด้านหลังอยู่ตลอดเวลา ส่วนทางเมกาโลเลียลิสณตอนนี้นั้น แม้ว่าตอนนี้ลิฟต์อวกาศสไตเจียสปายนั้นจะได้ถูกยึดครองโดยเหล่า Genestealer แล้ว แต่นอกเหนือจากลิฟต์วงโคจรแล้วนั้น ตอนนี้สถานการณ์ในเมกาโลเลียลิสที่ถูกควบคุมโดยแมคคานิคัสและไอออนแฮนนั้นดูเหมือนว่าจะราบรื่นดี แต่สิ่งที่เหล่านักบวชแห่งเทคโนโลยีอย่างแมคคานิคัสนั้นไม่รู้ก็คือว่าด้วยการแสวงหาผลประโยชน์และการกดขี่เหล่าผู้คนในเมกาโลเลียลิสของตัวพวกเขาเองนั้นทำให้เหล่าคนงานเหมืองจำนวนมากที่ได้ทำงานอยู่ใต้ดินนั้น ตอนนี้ทำการยอมรับลัทธิ Power Prince ของ Genestealer แล้ว ด้วยการช่วยเหลือของ Genestealer แกนสปายเวิร์มที่น่านับถือนั้น มันนั้นก็ทำการรอคอยโอกาสที่จะนำเหล่ากองทัพผู้ศรัทธานี้นั้นผุดขึ้นมาไปสยบเหล่าแมคคานิคัสณอ่างเก็บน้ำโอเทคฮาร์สบอลนั้น ตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเต็มไปด้วยการต่อสู้ โดยได้มีกลุ่มการต่อสู้ทั้ง Genestealer Chaos Raptor ที่ได้ปะทะเข้ากับเหล่า Space Wolf และรวมไปถึง Death Watch และยังมีเหล่า Sister of Battle ที่กำลังต่อสู้อยู่ที่นี่อย่างดุเดือด ในขณะที่ทางมาเนอุสคาวก้ากลับมาที่วิจิรัตนี้นั้น เขานั้นก็ได้ทำการระดมทหารอย่างต่อเนื่องกองกำลังเสริมต่างๆนั้นได้ไปยังพื้นที่ที่มีสถานการณ์เร่งด่วน ตอนนี้เขาก้าได้การดูข้อมูลและรวมไปถึงบันทึกวิดีโอต่างๆหลายสิบเครื่องพร้อมกัน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นั้นจะเป็นที่ต้องใช้เวลานานในการซึมซับข้อมูลที่สำคัญ เพื่อลองคิดหาวิธีการในการรักษาดาววิจิรัตเอาไว้ แต่สถานการณ์ในปัจจุบันนั้นก็เต็มไปด้วยอันตรายเลยจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมกองทัพแห่งความโกลาหลของอาบาดอนนั้นก็ได้มาถึงณเหนือดาววิจิรัตซึ่งหลังจากที่กองยานของอาบาดอนมาถึงณเหนือดาวดวงนี้นะครับผมเหล่าประชาชนนั้นก็ได้พบกับความจริงที่เรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อก่อนหน้านี้นั้นเป็นเรื่องโกหกกองยานของทางคาวก้านั้นไม่ได้รับชัยชนะ และตอนนี้ศัตรูนั้นก็ได้มาถึงแล้ว สถานการณ์นี้ทำให้เหล่าผู้คนนั้นรู้สึกตื่นตัวกับความสับสนวุ่นวายเป็นอย่างมาก บางคนนั้นได้หมดหวัง สิ้นหวัง และเกิดความบ้าคลั่งและเกิดอาชญากรรมที่รุนแรงนั้นเกิดขึ้นในทุกที่ราวกับว่าโลกนี้นั้นกำลังถึงกาลประวัติศาสตร์และดูเหมือนนะว่าตอนนี้นั้นเหล่าผู้คนนั้นก็สามารถยอมรับความจริงได้แล้ว แน่นอนว่ายังมีคนจำนวนมากที่เชื่อในองค์จักรพรรดิถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกันเหล่าผู้ศรัทธาที่สิ้นหวังนั้นก็ได้หันเหความสนใจไปที่เหล่าลัทธิแห่งเคออสที่เชื่อกันว่าจะสามารถปกป้องพวกเขาได้ พวกเขานั้นเตรียมพร้อมสำหรับการรับใช้เจ้านายคนใหม่ แต่อย่างไรเสียก็ตาม ก็ยังมีคนอีกจำนวนมากที่หนีลงไปยังใต้ดินของฮาร์สบอลเพื่อแสวงหาความอยู่รอด และในที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็ได้แปดเปื้อน Genestealer โดยตอนนี้นั้นเหล่า Genestealer นั้นก็ได้วางแผนรอการมาเยือนของผู้กอบกู้ดวงดาวหรือก็คือเหล่าไทรานิดนะครับ โดยตอนนี้นั้นนิกาย Purple Prince ของทาง Genestealer นั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ทาง Chaos War Master Abaddon นั้นไม่คาดคิดมาก่อน ทันทีที่กองยานของ Chaos War Master นั้นได้มาถึงที่วิจิรัตแล้ว กองยานของทาง Abaddon นี้นั้นประกอบด้วยกลุ่มอำนาจต่างๆที่แตกต่างกัน ถือว่าเป็นแนวร่วม โดยนอกจากความแข็งแกร่งของทาง Black Legion แล้วยังประกอบด้วยกองทัพผู้ทรยศกลุ่มอื่ๆ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วกลุ่มกองกำลังเหล่านี้นั้นควบคุมได้ยากทั้งเหล่ากองทหารมนุษย์ผู้ทรยศ Warband กองทหารไททันซึ่งอาบาดอนนั้นให้สัญญากับพวกเขาเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นยอมร่วมภายใต้คำสั่งของเขาแล้วก็ตราบใดที่สามารถทำงานตามเป้าหมายที่ได้รับจากเขาได้แล้วก็พวกเขานั้นจะสามารถปล้นทรัพยากรใดๆก็ได้บนดาววิจิรัตได้อย่างอิสระ สามารถสังหารศัตรูและรวมไปถึงกระทำการเรื่องอะไรบางอย่างเอาที่สบายใจเลย ซึ่งการโจมตีของกองทัพแห่งความโกลาหลนี้จะเริ่มในไม่ช้า พวกเขาได้ทำการแบ่งสรรพื้นที่ในการโจมตีเอาไว้แล้ว แต่ทำการกระจายการโจมตีไปยัง Hive Spawn ต่างๆ โดยกองทัพผู้ทรยศแต่ละกองทัพนั้นจะมีเป้าหมายของตนเอง Iron Warrior นั้นจะมุ่งหน้าไปจัดการกับเหล่า Imperial Fish กองทัพ Night Lord นั้นจะบุกไปยังพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุด กองทัพ Word Bearer นั้นจะลงจอดณภาคพื้นเหล่า Chaos Knight และเหล่า Chaos Titan นั้นจะทำการบุกโจมตีค่ายทหารของศัตรู ซึ่งตอนนี้กองกำลังแห่งความโกลาหลทั้งหมดนั้นก็ได้ทำการลงจอดภาคพื้นดินเรียบร้อยแล้ว วางแผนที่จะทำการยึด Hive Sprawl แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผม ทันทีที่พวกเขาได้ลงจอดนั้นกองกำลังเกือบทั้งหมดได้ถูกโจมตีโดยเหล่า Genestealer โดยกองทัพ Genestealer ที่ได้เชื่อฟังคำสั่งของทาง Grand Scytheworm นั้นได้ทำการโจมตีอย่างรุนแรงใส่กองทัพของทางอาบาดอน โดยในตอนแรกนั้นในขณะที่ทางอาบาดอนนั้นได้ทำการแนะนำกลยุทธ์และแผนการกับกองกำลังต่างๆนั้น พวกเขานั้นไม่ได้คำนึงถึงการดำรงอยู่ของลัทธิ Purple Prince เลย หรือไม่ก็เหล่า Genestealer เหล่านี้นั้นใช้วิธีการอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นพลังที่เกี่ยวข้องกับทาง Hive Mind ที่สามารถปกปิดเครื่องมือสแกนได้ทันทีที่เหล่า Genestealer นั้นได้พบว่าตอนนี้ได้มีผู้รุกรานในความโกลาหลนั้นได้มาเหยียบดัดพื้นที่ของพวกเขาแล้ว พวกเขานั้นได้ทำการเปิดการโจมตีอย่างสิ้นหวังต่อเหล่ากองทัพแห่งความโกลาหลในทันทีแม้ว่าเหล่ากองทัพแห่งความโกลาหลนั้นจะได้ทำการเสริมพลังจากเวทมนต์จากมิติวาร์ปแต่ว่าอัตราการสูญเสียกับการต่อสู้กับกองทัพ Genestealer ในนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก โดยทั่วไปแล้วเหล่าลูกผสม Genestealer เหล่านี้นั้นจะไม่มีวันยอมแพ้ พวกเขาได้ทำงานหนักมาหลายชั่วอายุคน และพวกเขานั้นก็ยังกลายเป็นตัวแปรที่ไม่คาดคิดในช่วงแรกของสงครามฝันร้าย โดยในหมู่เหล่า Chaos Space Marine นั้นจะประกอบด้วย Chaos Space Marine Warband Scourge Legion ที่เชื่อในเทพซีดโดยพวกเขานั้นจะนำโดย Chaos Lord ลามันสวันทุสพร้อมกับกองกำลังหลักของทาง Night Lord พวกเขานั้นได้เข้าสู่ Hive Spawn Decken ซึ่งก่อนหน้านี้นั้น Hive Spawn Decken นั้นได้รับความสูญเสียหายอย่างรุนแรงจากเหล่า Genestealer โดยเดิมทีแล้วแผนการของเหล่า Chaos Space Marine นั้นก็คือจะใช้การออกอากาศของทางฮาเคนเวอร์เครเมอร์เพื่อที่จะให้ทางสถานการณ์ของ Hive Spawn Decken ที่มีประชากรหนาแน่นนั้นไปสู่ขุมนรกอย่างแท้จริง แต่ในเวลาเดียวกัน ทันทีที่เหล่า Night Lord นั้นได้นำทหารมาที่นี่นั้น ดูเหมือนกับว่าสิ่งนั้นจะไม่เป็นไปตามอย่างที่พวกเขานั้นคาดคิด Hive Spawn นี้นั้นดูเหมือนจะว่างเปล่าเป็นอย่างมาก และไม่พอแค่นั้น Hive Spawn นี้นั้นก็ยังเป็นพื้นที่ที่เหล่า Genestealer นั้นแข็งแกร่งมากที่สุดอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้นะทันทีที่เหล่า Genestealer นั้นสามารถยึดพื้นที่นี้ได้เขาก้านั้นก็ได้สั่งให้ยอมแพ้ จะไม่มีทหารจักรวรรดิคนใดนะประจำการอยู่ที่นี่ ผู้อยู่อาศัยของที่นี่นั้นถูกเปลี่ยนแปลงโดยเหล่า Genestealer หมดแล้ว และเมื่อกองทัพ Night Lord นั้นได้เข้ามาสู่ Hive Spawn ที่นี่นั้น พวกเขานั้นก็ได้ทำการโจมตีสังหารผู้คนในทันที ด้วยวิธีการถนัดของพวกเขาเอง นั่นคือทำการทรมานคนในท้องถิ่น กระจายความหวาดกลัว แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมดูเหมือนกับว่าเหล่า Night Lord นั้นจะตื่นตระหนกขึ้นมาทำไมคนใน Hive Spawn เหล่านี้นั้นถึงได้มีเจตจำนงการต่อสู้ที่ดุเดือดเป็นอย่างมาก ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว Hive Spawn Decken นั้นครั้งหนึ่งนั้นเป็นพื้นที่ล้าหลัง เป็นที่อยู่ของเหล่าชนชั้นล่างที่มีประชากรหนาแน่น และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเหล่ากองทัพ Night Lord นั้นจึงเลือกที่จะมาที่นี่ พวกเขานั้นต้องการที่จะทำการทรมานชาวบ้าน แต่ดูเหมือนกับว่าเหล่าชาวบ้านเหล่านี้นั้นจะไม่มีวันยอมแพ้ และไม่พอแค่นั้นดูเหมือนกับว่าเหล่าคนเหล่านี้นั้นจะได้ถูกควบคุมโดยสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในเงามืดมาเป็นเวลานานแล้ว ซึ่งสร้างความงงงวยให้แก่เหล่า Chaos Space Marine เป็นอย่างมาก ลูกผสม Genestealer นับพันตัวนะครับผมได้ทำการพุ่งออกมาจากช่องว่างทางกำแพงและอุโมงค์ทำการเข้าล้อมเหล่ากองทัพผู้ลุกลาม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมเหล่า Genestealer เหล่านี้นั้นแม้ว่าเดิมทีแล้วพวกเขานั้นจะได้กลายเป็นมนุษย์แต่ทันทีที่พวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเข้าไปนั้นทำให้ร่างกายของเขานั้นกลายเป็นตัวประหลาดที่บิดเบี้ยวและมันนั้นก็สามารถเสริมพลังอันแข็งแกร่งแก่พวกเขาได้อีกด้วย และยังไม่พอแค่นั้น ถ้าบวกเข้ากับปริมาณเชิงตัวเลขแล้วล่ะก็กองทัพของเหล่า Genestealer นั้นถือว่ามีประสิทธิภาพอย่างมากในการต่อสู้ระยะประชิดสามารถต่อสู้กับเหล่า Astartes Chaos Space Marine ได้ ซึ่งนี่ก็ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อเหล่า Chaos Space Marine แต่ในทางกลับกัน เนื่องจากว่า Chaos Space Marine Scourge นั้นได้รับพรจากเทพซีดทำให้พวกเขานั้นสามารถรับรู้และมองผ่านเรื่องโกหกทุกเรื่องในโลกได้ และเมื่อเทียบกับสถานการณ์กับเหล่า Night Lord แล้ว ถือว่าดีกว่าเล็กน้อยด้วยความสามารถของตัวพวกเขาเอง สามารถมองผ่านลัทธิ Genestealer ได้ พวกเขานั้นยังรู้อีกว่าเหล่าลัทธิ Genestealer นี้ได้เผยแพร่มาใต้ดินดังนั้นจะได้ทำการเปิดการโจมตีโดยตรง โดยวางแผนที่ทำการกำจัดผู้นำทางศาสนาของ Genestealer ด้วยการโจมตีอย่างรวดเร็วของเหล่า Scourge นี่เองสร้างปัญหาอย่างมากให้แก่เหล่ามนุษย์ต่างดาว Genestealer เหล่านี้ Chaos Space Marine ทำการสังหารผู้นับถือลัทธิ Genestealer จำนวนมาก แต่เพื่อที่จะทำการปกป้องผู้นำของเขาเหล่า Purple Prince นั้นทำการยืนอยู่ต่อหน้าปืนของศัตรูอย่างบ้าคลั่งและในท้ายสุดแล้วการโจมตีของ Chaos Space Marine Scourge นี้นั้นก็ได้ถูกหยุดลง โดยการกระทำครั้งนี้นั้นก่อให้เกิดการต่อโต้อย่างรุนแรงจากเหล่า Genestealer มนุษย์ต่างดาวมากมายเหล่านี้นั้นได้บีบให้ทางเหล่า Scourge นั้นล่าถอยไป แม้ว่าจะได้รับพรจากเหล่าเทพซิดแล้วก็ตาม ที่สามารถมองทะลุความเท็จทั้งหมดในจักรวาลได้ ซึ่งการมองทะลุความจริงในจักรวาลนี่ครับผมก็ทำให้เหล่า Scourge นั้นเข้าใจได้เลยว่าเหล่า Genestealer เหล่านี้นั้นกำลังรอวันขึ้นสวรรค์รอเหล่าผู้ที่ช่วยให้รอดนั่นก็คือกองทัพ Hive Fleet Tyranid ซึ่งเหล่า Purple Prince เหล่านี้นั้นก็ได้รอการโจมตีนี้อยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมทาง Psyker Chaos Space Marine นั้นก็ได้ทำการใช้พลังจิตของเขานั้นทำการฉายภาพชะตากรรมสุดท้ายของเหล่า Genestealer ให้แก่พวกเขาดู ซึ่งในภาพชะตากรรมสุดท้ายของเหล่า Genestealer เหล่านี้นั้นก็เต็มไปด้วยยานอวกาศชีวมวลที่มาเต็มท้องฟ้ามันนั้นเป็นความน่าสะพรึงกลัวที่ไล่ล่ามนุษย์และเหล่าออไปทั่วทุกหนทุกแห่งสัตว์ร้ายแห่งอวกาศฝูง Tyranid นั้นได้มาถึงเหล่า Genestealer นั้นต่างโห่ร้องยินดีด้วยความปิติ แต่อย่างไรเสียก็ตาม ทันทีที่เหล่า Tyranid นั้นมาถึงนั้น พวกมันนั้นก็ได้ทำการทำลายล้างศัตรูในทันทีทำการจัดการกับเหล่า Genestealer อย่างไร้ปราณี ซึ่งในสายตาของเหล่าสัตว์ประหลาดอย่าง Tyranid แล้วเหล่า Genestealer นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเหยื่อล่อ โดยตอนแรกนั้นทาง Chaos Space Marine ของทาง Scourge นั้น เชื่อว่าการแสดงภาพดังกล่าวให้แก่เหล่าศัตรูนั้นจะเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของเหล่านิกายเหล่านี้ปล่อยให้เหล่านิกายเหล่านี้นั้นเกิดความสับสนอยู่ในใจ แต่คำตอบของเหล่า Purple Prince ที่ได้มานั้นกลับเกินจินตนาการของเหล่า Psyker ของ Chaos เป็นอย่างมากแม้ว่าตอนนี้พวกเขานั้นจะถูกครอบงำโดย Genestealer แต่พวกเขานั้นก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ พวกเขานั้นทำการส่งเสียงโห่ร้องยินดีโดยไม่สั่นคลอน ซึ่งเสียงโห่ร้องยินดีนี้ก็เป็นการกระทำของผู้คนหลายพันล้านคนในเวลาเดียวกัน ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเหล่า Genestealer เหล่านี้ พวกเขานั้นทำการส่งเสียงโห่ร้อง เปิดการโจมตีอย่างบ้าคลั่งใส่กองทัพ Chaos Space Marine ในทันที ซึ่ง Chaos Space Marine จำนวนมากนั้นก็ตกอยู่ภายใต้กรงเล็บของ Genestealer เห็นได้ชัดเลยว่า กองทัพ Chaos Space Marine นั้นได้พ่ายแพ้ต่อกองกำลังศัตรูแล้ว ซึ่งเหล่า Night Lord นั้นใช้ความสามารถของตนเองนั้นในการล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว จากการโจมตีจากเหล่า Genestealer และตอนนี้ชะตากรรมของกองทัพ Chaos นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับกองทัพจักรวรรดิก็คือว่าพวกเขานั้นได้ติดอยู่ในสงครามอันไม่มีที่สิ้นสุดในวิจิลัสเผชิญหน้ากับศัตรูต่างดาวทุกทิศทุกทาง โดยทันทีที่กองทัพแห่ง Chaos นั้นได้ลงมาถึงพื้นดินนั้นเหล่า Genestealer ครั้งหนึ่งนั้นก็ได้สูญเสียจิตวิญญาณไปแล้ว แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมเหล่า Genestealer นับพันล้านคนนั้น ตอนนี้ก็ได้ประกาศกร้าวออกมาแล้วว่า พวกเขานั้นกำลังรอการมาถึงของพระเจ้าของพวกเขา ผู้ Genestealer หลายพันล้านคนนั้นได้ยกอาวุธขึ้นทำการต่อสู้กับกองกำลังที่หมายจะทำลายดาวเคราะห์วิจิลัสบ้านของพวกเขา และพวกเขานั้นจะหมายว่าจะทำการต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ